รับฟังและใส่ใจ คือเขาต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้ว priority การเรียงลำดับความสำคัญ หลังจากแต่งงานเนี่ยบางคนมันก็อาจจะมี ความตั้งใจน้อยลง หรือว่าไม่ได้สนใจ การที่เรารับฟังเราก็จะรู้แล้วว่าคู่รักของเราเนี่ยคือเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรมากขึ้น แล้วเราก็ต้องใส่ใจกับเขา แล้วก็ถ้าเราใส่ใจจากตรงนั้นมาเนี่ยสุขภาพมันตามมาทุกอย่างมันตามมา เพราะเราก็อยากที่จะอยู่ด้วยกันอีกนาน ไม่อยากที่จะเห็นเขาป่วย ไม่อยากที่จะเห็นเขาไปที่อื่นมันคือ รับฟังแล้วก็ใส่ใจ คู่รักของเราเนี่ย เขา จับตามองเราอยู่เหมือนกัน การที่ว่าเราปฏิบัติกับครอบครัวของเรายังไง ก็เหมือนกับเราจะปฏิบัติกับครอบครัวของเราเลยเนี่ยยังไงด้วยเหมือนกันครอบครัวของเขาด้วย ทำให้เขาเห็นว่าเราใส่ใจกับสมาชิกในครอบครัวทุกคน เขาก็จะเห็นความใส่ใจของเราอ่ะเขาก็รู้ว่าเราพยายาม มันคือใส่ใจกลับมาที่ใส่ใจเหมือนเดิม
รักคืออะไร